รีวิวเวฟ100เวฟ Z 100ครับ เอามือเบรกนี่ จากเซียงกง มือคลัตช์ก็เซียงกงเหมือนกันครับ ปลอกแฮนด์นี่ได้มาจากข้างถังขยะ อย่างแจ๋วเลย แล้วก็น็อตตะกร้าเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ นี่ สูตรนี้ใช้ได้นาน อะไรมัดนี่หนวดกุ้งรัด เออ ล้อขอบล้อครับ ขอบล้อเป็นของโยโก สีน้ำเงิน เบรกนี่ดำไม่อยู่หรอกครับ เอาเสาไฟเบรกเอา ชุดบนไม่จมไม่ได้ 80ได้พอครับ ไม่มีอะไร พอ พอ งานเครื่อง งานเครื่อง
สเปค สเปค
สเปคเครื่องนะครับ ถ่ายท้ายก็ดูหน่อย หมกยันรูหนู เบรกพร้อมจะฉละชีพ พูดไทยไม่คล่อง ล้อหลังก็เป็นน้ำเงินโยโก พร้อมลุยทุ่งนา
ขอฟังเสียงหน่อยครับผม
ขอฟังเสียงนะ เสียงมันเสียงเดิมนะ ไอ้น้อง
ฟังเสียงเครื่อง
เสียงเครื่องมันเสียงเดิม เพราะว่าเราทำลูก 80/5 มาดู มาดู มาดูปลอกแฮนด์ฝั่งนี้ มันจะมีเสียงนะ สั่งมาจากสเปน ของนำเข้า พอนะครับ เดี๋ยวเขาด่า
คันต่อไปครับ
หยุด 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 มาคันต่อไปครับ จากเวฟ 100เหมือนกันครับ คันนี้ สเปค สเปคที่อะไรล่ะ ดูงานโช้คเรา แต่ก่อนมันเคยสวยงามนะ ปั๊มนี่มาจากไหนไม่รู้ เขาไม่ได้บอก ดุมเนี่ย เป็นขอบล้อเดิม พร้อมลุยทุ่งนา โช้คนี่แต่ก่อนเคยสวย ใส่เงา ตะกร้าแน่นดี เอามาดู มาดู มาดูปลอกแฮนด์ มาดูปลอกแฮนด์ มุยไฟ ปลอกแฮนด์อย่างเก่า ปลอกแฮนด์ตัวนี้ได้มาจากอิตาลี ของแท้จากเซียงกง อิตาลี มือเบรกนี่ได้มาจาก ได้มาจากไหนวะ
ได้มาอยู่
ถูกปลาก็เอาไม่อยู่ ถ้าเบรกหมดนะครับนะ เอา มางานโชคเราผ่านมาแล้ว มาดู ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ เปิดเบาะไม่เจอนะ ดูพวงกุญแจก่อน
พวงกุญแจครับ
สเต็ปกันหาย คันนี้มีผ้าไว้เช็ดรถแต่
ไม่ใช่
รถไม่ล้าง นะครับ รถไม่ล้าง เพราะงั้นไม่ต้องเช็ด
มาฟังเสียงกันครับ
มาดูสเตอร์เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆไล่เบาไม่เบาแล้วทีนี้สเตอร์เดิม ทั่วไป เท่าไหร่นี่34นะครับข้างหน้า14รถไม่ล้างนะครับพร้อมลุยทางนาอย่างเดียว ตอนนี้เรา เอาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เราเจาะ ไล่ลมผ่านออกมานะครับ เพื่อให้รถมันวิ่งดีหรืออะไรไม่รู้เขาเจาะมา
ระบบนี้ละไอ
อ๋อระบบนี้เลยครับ ระบบนี้กันสั่น กันสั่นกันสั่น กันสั่น รถเดิมๆรถเดิมๆมันบ้าน ลงทุ่งลงนา ไม่อยากถ่ายเครื่องให้ดูนะครับน้องๆ
ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ฟังเสียงนะครับ รถเดิมเอาอย่างเดียว ลูกมันใหญ่มันติดยากครับ ดูงานเครื่องงานเครื่องครับ นี่ สเต็ป นี้ทำสีมาจากทุ่งนาโดยเฉพาะ ไม่มีล้างครับ บุกเบิกอย่างเดียว จริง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 เสียงคาดนะ นะฟังดูเสียงจริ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 งเหมือนคาดดูคตินะ เหมือนคาดแห้งดูคติ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ไม่รู้เป็นที่อะไรมันถึงดัง พอครับพอไปนะครับเป็นเวฟ 110i แปลงโฉมเป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่
ถอดบอได้ด้วยครับ
เรา ใต้เบาะก็จะมี เบาะเรา ตัวนี้เราสั่งนำเข้าจาก อะไรวะจาก USA สั่งทำมาโดยเฉพาะแบบบลูทูธ นี่ตลับเมตรเอาไว้วัดว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับนะ เพราะว่ารถคันนี้ไม่ใช้ไมล์ใช้ตลับเมตรเอา แล้วก็ อะไรนี่ กระเป๋า มาดู
มาดูใต้เบาะกันครับ
อะไรวะ มาดูใต้เบาะเขาจะเจาะไล่เบาลมนะ ขยับมาดูดี เขาจะเจาะ
ไล่เบา
ไล่เบานะครับสองข้าง
ไล่เบา
เพื่อที่ให้ลมมันผ่านออกไป เข้าหาดากนะ นี่ตลับเมตรเขาไม่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้ว GPS เขาใช้ตลับเมตรวัดเอา1,000 เมตรนี่ตลับเมตรวัดเอาเลย
ไม่รู้เนี่ย
ส่วนนี้ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ เขาไม่ได้จ่ายเลยไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้จ่ายคอนโซลนี่ แล้วก็แฮนด์อันนี้ได้มาจาก เซียงกงเหมือนกัน
เสียงโกง
กับ คันรุ่นก่อนๆมา มือเบรกก็ได้มาจาก ร้านช่าง นะร้านช่างไหนไม่รู้เบรกก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยกำแป๊บแป๊บแป๊บ แล้วก็ เมื่อกี้ เราแถวนี้เราทำเป็นเดิมอย่างเดียวนะครับ เน้นใช้งานลงทุ่งนาไม่ต้องแต่งอะไรมาก ลงแต่ขอบก็พอ เอามาดูท่อครับดูท่อ อันนี้เป็นท่อผ่าหมกนะครับ
ท่อเดิมครับท่อเดิม
ผ่าหมก หมดลำ สีเขาไม่ได้พ่นมา โชคหลังเป็นของ ชัยโยโหฮิวนะครับ งานอะไรไม่รู้ แต่ทนอยู่ ป้ายทะเบียนนี้
ไม่ตรงนะครับ
เขาจะเป็นเอียงๆนะครับป้ายทะเบียน
ป้ายทะเบียนเมาหล่อนะครับ
มันจะเอียงนะครับมันไม่ติดไม่ตรงไม่รู้ใครทำให้ รถคันนี้ อยากฟังเสียงไหมครับ เดี๋ยวมาดูสเตอร์ก่อนมาดูสเตอร์ก่อน
ไม่ชอบ
รถคันนี้เป็นสเตอร์ 26 14นะครับเน้นลงทุ่งอย่างเดียว ขอบเริ่มดุ้ง นะครับ ขอบเริ่มดุ้ง เราไม่สนครับเราบวกอย่างเดียวครับ บวกกับหลุมอย่างเดียว
ขาตั้งครับ
ขาตั้งเป็นงานได้สีสนิมครึ่งหนึ่งแล้วก็สี รุ้งครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะมันเป็นเองสีสนิม สภาพ รถ เน้นใช้งานลงทุ่งนา
ไม่เป็นครับ
สเต็ปเครื่องเป็น 53ซักเดิม ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังใกล้ๆครับฟังใกล้ๆ
ขอฟังเสียงรอบตันนะครับ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาด่า สเต็ปคันนี้เป็น 53 ชักเดิมนะครับ หมดแล้วครับ หมดรีวิวแล้ว
ขอจบรีวิว
ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ